นี่มีของฝากจากคุณหญิงแสนดีนะคะ ให้คุณป้าส้มตำเพิ่นว่านั่น
เออ
เฮ็ดจังไดเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เอาตำมงคุ้งก็ฝากเพิ่นก็ได้
แต่มาหุงบอกว่ากินเองรอด
เอาเพิ่นอยู่ไกลเขาฝากทางอากาศนี่ล่ะ
กินเอง ฝากแบบใดเนาะนี่เนาะ
ตำแล้วก็ใส่จานยืนให้เลย
เออได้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 การเฮ็ดได้สันง่ายครับ
อ่าวันนี้มีของฝากนะจ๊ะ อ่า
ขอบคุณคุณหญิงแสนดีมากค่ะขอบคุณค่ะ ตำปลาอยู่
ตอนรับสงกรานต์บ่
แม่น
สงกรานต์ก็เดี๋ยวเพิ่นมาได้บางเที่ยเพิ่น
มากันนี่นั่งซุ่มเลยเนี่ยคุณหญิงแสนดีก็มานั่งซุ่มนี่ล่ะกำลังเฮ็ด
อ่า
ผมก็ได้เสาสี่ต้นมื้ออื่นอาจจะได้หลังคา ว่างๆก็จะหาหญ้ามามุง
เออเอาเนี่ย
ก็จบ
คันเที่ยอันขี้อ้อยปิวมาจะบ่งามไปหยังบ่แม่
บ่ปิวเด้อเพราะว่ามันมุงเด้มันมีขี้อ้อยดอก
อันพายางเป็นไง
งามค่ะ ฮ้อน
บ่
แต่ยางฮ้อนจะไปชุบ
เฮาอันเอาใช้หญ้าแล้วก็ต้องพายางคุ้มอีกทีนึงเปลืองบ่
เดี๋ยวนะ ตะปูสองมันบ่นี่เนาะต้อง
อันโสดเนาะมันเลยยากเนาะ
โสดยากอีนั่นมันโสดล่ะ บอกคุณหญิงหาแพ็คใส่ถุงมาจังซี่แหน่ซุ่มบ่บ่อยากได้โสดโสดน่ะ อยากได้อยู่อยู่ไกลๆ
แพ็คใส่ถุงมาแบบนี้
เออ
แพ็คคน
คนที่ต้องการรู้ใจจังซี่นะ
รู้ใจ เอาจะเวทอย่างนี้สั้น
ฮะมันมันมันโค้งตัวนี้มันแหงตีตะปูก็ดี
มันจะมาตำดาเขาอ่ะ
มันก็ปาดออกตัว
โอ้ย ยากเนาะคนโสดเนาะ
เนี่ยอีหลีกำนันก็อยู่นี่ ผู้ช่วยก็อยู่นี่พยาบาลก็อยู่นี่ปลัดอำเภออยู่นี่เบิด
อ่า อ่า
อืม
พยาบาลหมออยู่นี่เบิด
อยู่นี่ละอยู่นี่เบิด
โอ้ยยากเนาะคนโสด
ง่ายครับเองว่ะ จะหาผู้มันเหยียบลงให้แน่นี่
มามามา
ให้มันนั่งเต็ง
อยากได้ตีนบ่ อ่าตีน
จัดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีนนะคะตีน
เหยียบลงดีนะ
เราจะเอาเล็บไปละ
โอ้ยเนี่ยเอ้ยเล็บยังไม่ไปถือเนาะ
อยากต่อมันคนโสดต่อคนโสดเลย
หัวยืนตัวเดียว จะตายบ่ตายบ่ จะโสดกับโสดหลายสิ จะโสดหลายมันบ่สิ พยาบาลก็อยู่นี่
มันเป็นตาแดงมันเป็นตาเด้งเจ้าบอก
กำนันก็อยู่นี่เนาะ เมียน้อยเมียหลวงอยู่นี่เบิดมีเป็นกำนันพยาบาลอยู่นี่เบิดนะ
พ่อหรอ
บ่แล้วอย่าไว้
งามเอาเล็บกันเนอะ
เฮ้ยยังไก่เนี่ยปะท้อ
โอ้ยมันสั่น
เงินนะกัดตัวตีน
โอ้ยเอ็ดห่านเท้าคุณหญิงแสนดีมากินตำบักหุ่งเลยเด้อ
เออ
ตะขาดเว้ย
แล้วละละ
มีดฟันเอามันเร็วกว่านี้ได้เลย
แล้วละละ
มา
ไม่เกษตรเด้อ <laughs> บ่แม่นเกษตรอ่อนเด้อเกษตรแก่เด้อ
ไม่แก้บ่
เอ้ยเหี่ยวพร้อม นี่อยู่ป่ามีแต่เกษตรแก่เนาะ
มันมีแก่น
แก่ตัวมันแก่
มันเรื่อยเนาะเมื่อย
ดึงขึ้นมันสุดดึงยักยักยักดึงตวดเยียกตวดเยียกตวดเยียกเออฮึด นั่นละ มันจะเลี้ยงผัวไง ฮึด เจ้าขายของพาผัวไปตัดพื้นดัก ตัดพื้นเผาถ่านตัวขายเบื่อขายของเนาะ ไปเมาปลาก็เจ้าจะหล่อนอยู่ทางไหนก็ไปเมา
ได้เราบอกแฮม
บ่แม่น
มึงก็มา เว้ยสิบ่แม่น
สามสี่ศูนย์อิหยังนี่ล่ะ
ป่ะ
บ่แม่น
แม่นบ่ยาย
แม่นเนื้อแกง
บักแฮมเอ้ยเจ้า
แจ้งอีหยังรถไฟคันดำอะ
มันเลยยางหลังกันมาเนาะ
โอ้ยเบาลาย
มันยังเหลียวเบิ่งอยู่บ่หั่น มันเปิดกระจกลงนั่น
เดี๋ยวอันนี้เขาก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
โอ้ยลูกไปเบิ่งตาแถวตา
เหรอ พอพอพอไปปาดให้มันแตกก็ได้นะ
มันพากันมาแต่ว่างไงกัน
ปาดสนอกกันนะมันจะงาม
โอ้ยข่อยเฮ็ดงามเบิดนั่นล่ะเจ้าจะไปซีเรียสกับเรื่องมัน ดูฉากตรงนี้
มันจะกอด่าเขา
โอ้ดากให้อยู่นี่ ตลาดได้ไหมเนาะตัดของน้ำแหลมมาเลย <laughs> กูจักมันตัดยากเลย อ่อน นี่ อุ้ย เพิ่นนี่
โอ้ย ว่าสินั่งเป็นกองเชียร์นี่ละฮะมันนี่
มันไปเป็นบ่ได้ของเที่ยง
เอาตีนดีกว่า
มันสิตีลงบ่
ตีนบ่
ตีลงเลยบ่
เอาท่ากงเนี่ยเอาท่ากง
ตีลงบ่มึงเดี๋ยวอย่าเฝ้าเยอะเลย
ตะปูมันต้องไงกว่าแน่เอาตอกแล้วก็ง่าย ห้วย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 คุณลูกค้าอย่าไกลเด้อ
ตายไม่ใช่กูเลย
กูจะได้ยันเขาทางตืม
นะเอาอีก
อ่าแป๊บแป๊บแป๊บ กำลังจัดสถานที่อยู่ พ่อใหญ่ณเดชน์ได้ยังมากิน
ว่า
ว่าแสดงว่าหาว่าเขากล้องแห้งกัน
มันมันเสียง
โอ้ ย
เอาว่างสิ
เอาไหน
ยังไม่ยัง
ผู้อยู่บ้านอดอยากปากแห้ง <laughs> เอาลงไป
เออ
พอแล้ววะ
เฮ้ยเด็ด เอาพี่เลยเอาเขากล้องน้ำกัน หัวห้องกันเนี่ย กินมันตำตำกุ้งสดก่อน โอ้ยมันยากเลย ห้องขาเนี่ยเอาไม้แป้นห้องขาประตูขาเนี่ยปวกกิน ตรงนี้เจ็บแป้นห้องลอยคนนั้นแล้ว ห้องประตูขาเอา
นั่งโยกอยู่เบิดมือมันยังมากินย่ามใดเดี๋ยวนี้
เอาห้าห้องประตูอันเลยทั้งขานอกขาใน เจ็บไว้เบิดทั้ง ข้างในมันก็ห้อง
หกขาผมตัวนี้
แม่แล้ว
โอ้
<laughs>
ยเนาะ
แต่แก่หลายเพิ่นหลายขาเด้
ของแท้
แต่แค่หัวขาดิ
งงเดี๋ยวอยู่อยู่
เจ็บมั้ง
งง ว่าผมงง
แล้วแล้ว
เอาแล้วแกะแกะแกะอยากบอกแห้งๆขออยากรู้ว่าของเจ้ามันสิสไตล์ใดนะ
ว้าดคนคือ
คนยิงแสนดีนะคนเจ้าใจคนถือกี่ได้เจ้า
คนคือใจดีนะวะ
โอ้ย
ยังน้อยเนาะ
ทะลุนทะลุน เขาจะบอกว่าสไตล์ใด
ของแท้เลยเว้ยไป ฮึดฮึด ปาดคืองามแต่เนาะเสียไปนี่
โอ้
เสียกีฬา แม่นบ่แม่นอีหลี
มันเสียใจเล่นสงกรานต์บ่
ข่อยมักนุ่งแต่เสียกีฬา โอ้ตายคืองามแต่ว่า
สี สี
ปาดสีแม่
สีไหม
ปาดโทบักโม่บักแตง
สงกรานต์นี่ใช่สงกรานต์ฟ้ายายขึ้นจะสีจับจับ
เอ้ย
ใส่เบิ้งกันน่ะ
ง่วงแง่เลยนะเจ้านี่
ใช่ได้บัดนี้เพิ่นเอามาเจ้า
บ่รู้
ใส่ไว้เจ้าไปขึ้นใส่ไว้
โอ้
แกเบิ้งแกเบิ้ง
แกจังตัว
สีไม่ได้สีจับจับนะค่ะเด้อมีสีงาม
สีเสียคืองามแต่ว่า บ่เคยมีเลยสีจังซี่ลายแบบนี้
ใส่ตำเด้าฟ้านี่ตายขึ้นนะเจ้า
อ๋อโถอีพ่ออีแม่แบบนี้นี่ไหนวะแนวแนว
แนวแนว
เอ้
โอ้
ย ฮะ
ใช่ไหมวะ
บ่ได้เลย
ใหญ่เลยเนาะ
บ่ใหญ่เลย
สีก็เจ็บปวดใช่ปะ
ลายเสียนะ
ป้าสีเจ็บปวดขนาดใส่ตำเด้าฟ้านี่โอ้
เสียยืดแล้ว
ลูกค้าลังไหล
งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดสีงาน
ใส่บังเสื้อใช่ปะ
เสียอยู่หัว
ว่าสิบ่แยกเบิ่งว่าอดบ่ได้
หอมมั้ง กินเจ็บ
คิดเจ็ด งามแต่เนาะข่อยมีวาสนานุ่งหลมบ่เนาะ ฮึด
ฮึด
ฮึด นุ่งหลมเสียสองตัวนุ่งได้ดอกแต่ต้องนุ่งตัวเดียว
เอาซุบซุบเบิ้งซื้อ
มันนี่แน่นใจจะขาด
เอาลองเบิ้งหน่อยเดียว
ข้อกับแขนจักน้อยๆ
อย่าสิบังคับคมเห็นเมกเต็งหลายเสียสามตัวนี่เนาะ นุ่งได้อยู่ดอกมันล้มๆเลย เสียหลายกูนะ ว้าว
แขนเป็นแขนบ่
แขนเป็นแขนกล้ามเป็นมัดมัด
โอ้สีไหมจะปวดรวดเล่า
เอื้อนสิลุงให้เบิ่งอยู่หรอก
นุ่งมาต่ำเดาฟ้าเด้อมืออื่นเด้อ
เออขอบคุณนะคะ
โอ้ยใหญ่ปานนี้หรอ เอาสั้น
มันซ่อนมัก
สีมีแต่สีแบบ
สีเสียค่ะอีเดีย
สีมันเจ็บปวดขนาด
เฮงสีแดดด้วยที่นี่
โอ้ยต่ำเดาฟ้ามึงเอ้ย
หลงเทียบเนาะ
ไงหลังทวน
สะท้อนสะท้อนสะท้อน
ถือกันเพราะบัดยังครับ
เจ้าตัวตัวใหญ่อะใหญ่ปะ เออตัวนี้ใหญ่ปะ
ใส่ซ้ำกัน
เบอร์เดียวกัน
ฮะ เดี๋ยวตัวใหญ่ปะ
เอลบ่
อันนี้ยัง
เอล เอล
อันใหญ่อีกจังน้อยนี่ครับ จะดิ่งลงได้อยู่ดอกด้านน่ะ
อะไร
เออ
สีไหม
ข่อยมักสีเสียเลย
สีไหม โอ้ย
เสียเสีย
โอ้ยโอ้ยเด็ดคักเลยคักมันฟนุ่งมั่มนั่นว่ามันเด็กเทพเนาะโอ้ว่ะ
งาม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 โอ้ค่อย สวยนะคะเนี่ยสวยมากเลยค่ะ มากคักแล้วไล่เสียบ่มีไผมีเลยในโคกกะหวกกัน
ยาย
อีหลีบ่มีเด้
เบิด เบิดอำเภอสามไส้นี่บ่มีไล่นี่
บ่มี บ่มีเลยไล่กาฬสินธุ์ก็บ่มี
ที่ไอ้
ไล่แบบนี้แม่ บ่มีเด้
บ่รู้มันออกเป็นช่อเป็นช่อเป็นดอกเลยเด้
สามหมอก็บ่มี
ใส่สงกรานต์
โอ้ยใส่เหรียญสงกรานต์เนี่ยเนาะ
ใส่เด็กสงกรานต์พอดี
คัก
สงกรานต์เส้น คุณหญิงแสนดีมากินตำเด้าฟ้าเด้อ สีสีสี
จะใช่เหรอ
จะปวดรวดเราอัน
สีส้มย่ายมันใหญ่อยู่
อืมเพราะว่ามันเป็นไงเนาะสีส้มตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
สีสม ใส่เดียวกันเดี๋ยวกัน
แต่ตัวนี้มัน แบบอะไรล่ะ ใส่เดียวกันนะแต่ว่าเป็นใหญ่อยู่นะตัวนี้ มันเป็นอันเดียวกันนี่ใส่เดียวกัน แต่มันก็สิยืดดอกคนนี้มันสิยืด
ได้เขาตัว
แต่ว่าบางตัวก็ซักกันหมด
ครับตัวได้
นั่นปิดก่อน
ขอบคุณคุณหญิงแสนดีนะคะ ที่เอาเสื้อมาให้ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมอย่าลืมมากินตำเด้าฟ้าเพิ่นเด้อ
อย่าลืมมากินตำเด้าฟ้าด้วยจ้า
เพิ่นสร้างซุ่มไว้ท่าแล้ว
ซุ่มกระสร้างแล้วสองซุ่ม
เอาสุดฝีมือผีเท่าเลยถ้าคุณหญิงแสนดีมากนี่ เพราะว่าคดีสงกรานต์เพิ่นได้มาเพิ่นว่า
ว่า เอามาเลยแบบที่ซุ่มก็สิแล้วพอดี
จักละวะ ซุ่มเฮาก็สิแล้วเขาก็ต้อนรับสงกรานต์ซะกันล่ะถ้าหลังสงกรานต์เฮาอาจจะหยุดพักผ่อนนะ ทั้งสองร้านนี่ล่ะอาจจะหยุดพักผ่อนเพราะว่า
สงกรานต์แล้ว
อากาศมันร้อนก็อยากไปหาเล่นน้ำเล่นได้น้ำแน่ พุ่นละ
สงกรานต์แล้วจังไป
สงกรานต์สงกรานต์แล้วพุ่นละเพราะว่าต้อนรับแขกซะก่อนเพราะแขกมาจากทางไกลเพิ่นมาจาก กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นอาจจะมาพักผ่อนเฮาก็เตรียมต้อนรับซะก่อนถ้าหลังสงกรานต์เฮาอาจจะพัก จักห้ามื้อหกมื้อไป จากฟื้นขึ้นมาก็จังมายองกันใหม่อีก ก็สิเตรียมลงไร่ลงนาแล้วบัดนี้เนาะสงกรานต์แล้วเนาะ
แม่น
อืม จังใดจังใดก็ขอบคุณคุณหญิงแสนดีหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอให้ร่ำรวยนะคะ